เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่ใน FIFA 21 part ที่ 3 แล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปลุยในทัวร์นาเมนต์ pre-season กันต่อเลยครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะมาทดสอบใช้งานปราการหลังคนใหม่ครับที่เพิ่งสอยมาจากนาโปลีนะฮะคาลิดูคูลิบาลีนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่ง พวก ก็เดี๋ยวจะ rotation นักเตะด้วยครับในเกมนี้ฮะ อยู่ในรอบ semi-final ครับรอบก่อนรองชนะเลิศนั่นเองครับผม โอเคเดี๋ยวขอจัด squad ทีมลงไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวขอ save แผนของทีมไว้ก่อนแล้วกัน โอเคครับประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมเอานักเตะไปฝึกซ้อมกันก่อนแล้วกันเจอปักกิ่งกัวอันนะครับผม เอามาดูข่าวนิดนึงครับโอลิกี้ครับพาลิเวอร์พูลชนะไป ได้ครับเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศฮะด้วยสกอร์4-1ครับนี่ออกข่าวกันด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมา rotation นักเตะลงไป ทดลองสนามก่อนนะครับอย่างคูลิบารีนะฮะเดี๋ยวผมจะ drop ฟานไดลงมาก่อนแล้วกันนะลองเอาคูลิบารีขึ้นไปยืนแทนดูแล้วก็ส่งเทียโคอาคันทาร่านะฮะ มาแทน นี่แล้วกันไวนาดุมนะครับ โจต้าตรงนี้ก็เหนื่อยนะเพิ่งเตะไปนะครับมี ใครอีกบ้างนะ สำหรับแบ็คขวานี่ก็เรามี super sub อยู่แล้วเนาะอย่างเนโก้วิลเลียมนะฮะก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยที่ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาบางทีผมก็อาจจะลืมๆนะครับ แล้วก็เคอร์ติสโจนนี่ก็พักเอาไว้ก่อน โอเคดันโมซาร่าขึ้นไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอานบีเกต้าลงไปแทน นี่ครับแทนฟาบินโญ่ฮะแล้วขยับจอร์แดนไฮเดอร์สันนะลงมาเล่นกองกลางตัวรับนั่นเอง แล้วมีใครอีกบ้างที่ผมอยากจะทดสอบนะฮะ โอเคก็สักประมาณนี้แล้วกันนะปีกขวานี่ใช้เป็นเชอรันชากิลี่นะครับแทนโมเมดซาร่านะครับให้ซาร่าได้พักบ้างนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาปรับ หน้าที่ของนักเตะก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเอาโรเบโต ฟาร์มิโนเล่นเป็น false nine หลักๆเลยครับเอาไว้ดึงกองหลังให้ ปีกทั้งสองฝั่งเข้าทำเกมได้ครับ โอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ตอนนี้ตังช้อป ปิ้งนักเตะใน
The wait is over and the contract has finally been signed.
กระเป๋าผมเหลือประมาณ20 ล้านปอนด์นะฮะก็ยังไม่สามารถดึงใคร
We're just minutes away from witnessing his debut.
เข้ามาได้ก็ต้องรอ การทาบทาม ขอเข้าซื้อตัว
How will he fare?
นักเตะภายในสโมสรเราจากทีมอื่นด้วยครับแล้วก็ผมมีปล่อยยืมนักเตะด้วยแล้วก็มีประกาศขายนักเตะด้วยเดี๋ยวก็ต้องรอตลาดก่อนนะ
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
ในการ ทำเงินนะครับ เอาแล้วลิเวอร์พูลพบกับปักกิ่งกัวอันนะในรอบ
Absolutely perfect playing conditions.
semi-final ฮะรอบก่อน
My name is Derek Ray and I'm joined for commentary by Lee Dixon.
รองชนะเลิศครับ กรรมการก็ หยิบฟุตบอลลงสู่
And we have action from the semi-final stage of this pre-season tournament coming up for you.
สนามไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ฮะ สำหรับลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะ คว้ากองหลังป้าย แดงมาจากนา
It is Liverpool and they take on Beijing Sinobo Guoan.
โปลีครับแล้ววันนี้เขาก็ได้ลงสู่ สนามประเดิม
Well, the group stage is over, Derek, down to just four teams now.
เกมแรกให้กับสีเสื้อของลิเวอร์พูลด้วย ฮะ ก็จับมาที่ผู้จัดการทีม
It's been a good tournament, hasn't it?
ครับจอห์นไพรซ์นะตรงนี้
Great preparation for the season ahead. I'm sure Both teams are looking to cap it off with a final in the next few days.
ก็ ยังเป็นช่วงทดสอบนักเตะครับก่อนที่ ลีกหลักจะเปิดครับอย่างพรีเมียร์ลีกนะฮะ เป้าหมายที่สำคัญของเราคือต้องการ คว้า3ถ้วยครับในปีนี้ในฤดูกาลนี้ครับ ป้องกันแชมป์ ไม่ใช่สิป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกครับถ้วย FA ครับแล้วก็เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของสโมสรเราในฤดูกาลนี้ครับ แล้วกล้องจับที่โรเบโต เฟอร์มิโนครับจะเขี่ยเริ่ม
And the match is underway.
เกมก่อนเลยครับเอาละครับเกมเริ่มขึ้นแล้วฮะบอลถูกถ่ายมาที่บิ๊กป้อมนะฮะ เชดันชากิเล่ฮะ ฉายาของเขานะ
Let's take a look at the Liverpool starting 11.
<laughs> พี่ป้อม โอ้โหแล้วเสียบอลฮะ
Alisson begins in goal. Kalidou Koulibaly plays alongside Joe Gomez in central defence.
เอาละครับก็ สอบถามคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วเนาะว่าอยากดูไฮไลท์หรือ
Thiago starts with Jordan Henderson in the centre of the pitch.
ดู part เต็มนะคุณผู้ ชมบอกว่าตัดเป็นไฮไลท์ดีกว่าครับ
And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
บางจังหวะเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย นะ ขอเป็น ไฮไลท์สำคัญสำคัญแล้ว กันโอเคงั้นเดี๋ยวจัดไป เอาละปักกิ่งได้ทุ่มครับลูกนี้ เกมเพิ่งผ่านไปเพียงแค่ราวๆ4 นาทีเท่านั้นครับอย่างช่วงต้นเกมอยู่ฮะแฟนบอลนี่ก็มากันเต็มความจุของสนามครับไม่หวาดหวั่นโควิดเลยสักนิดนึงฮะหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่กันด้วย
And continues his run.
นะ โอ้โห แล้วจังหวะนี้
Has eyes for goal.
ยิงเข้ามาแล้ว
Oh my, and he gobbles up the second chance.
เรียบร้อยฮะลิเวอร์พูล เสียเร็วครับโอ้โหเป็นความไม่เข้าใจกันของกองหลัง
Disappointment for the keeper.
ฮะ
No wonder he's asking questions of his defence.
โอ้โหยิง จังหวะแรกติดเซฟอาริซงฮะโอ้โหแล้วดาบ2ไม่เหลือครับมีตัวซ้ำฮะไม่มีใครประกบเข้าเลยครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันสักนิดนึงครับปักกิ่ง กัวอันขึ้นนำเร็วเลยฮะ
Well, here's the replay. It comes off the keeper, and he's every right to ask where his defenders are.
เพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นครับ ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหชิ
They were second to react, and it's in the back of the net.
งจังหวะได้ก่อนคูลิบา รี่ครับแม่
Let's have another view of that goal.
นี่ก็เพิ่ง เป็นนัดแรกฮะแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ซ้อมกับทีมมากมายนักนะครับเพิ่งซ้อมไปแค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็อาจจะมีความผิดพลาดได้นะสำหรับนักเตะใหม่อย่างคูลิบารี่ฮะ
Well, the manager's showing signs of frustration.
เปิดตัวได้แบบ
They need to improve if they're going to get something out of this game, Derek.
ไม่ค่อยดี เท่าไหร่ครับเอาละลิเวอร์พูล ได้เคลียร์ครับ โอ้ต้อง มาตั้งเกมกันใหม่ฮะต้องดึงสตินิดนึงฮะเอาเฟมิโนพาบอลลากขึ้นมากระ
So the match has restarted, 1-0 here.
แตะยาวไปเอายังได้อยู่ฮะ
Well, they have the ball once more.
แล้วเฟมิโน
An alert intervention.
ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมแล้วไปไม่ได้ครับโอ้โห ได้ฟาวล์ฮะ
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
เอาแล้วเท นอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ จะรับหน้าที่เล่นลูกฟรีคิกครับโอ้โหระยะค่อนข้างไกลเหมือนกันฮะ28 หลาเลยทีเดียวนะเอาละ แล้วยิงโอ้โหหลุด กรอบไปไกลเลยครับเอาจริงๆผมกดปุ่มสี่เหลี่ยมลั่นด้วย
Now, suffice it to say, that wasn't a high-quality free kick.
ครับ แม่แดงแจ๋อะไรเมื่อกี้
No, practice makes perfect. I think he's had a week off.
เอาละปักกิ่งได้เตะจากกรอบเขตโทษครับโอ้โหแล้ว
Over the touchline for a throw-in.
เตะไปไหน ไม่รู้ว่าน่าจะเตะแป๊กฮะเอาละครับลิเวอร์พูลได้ทุ่มโดยซาดิโอมาเน่ฮะตรงนี้แล้วบุกกันต่อโรเบโตเฟอร์มิโนฮะของเกมอยู่ครับรอดึงจังหวะรอเพื่อนแล้วแทงขึ้นมาชากิลี่ได้
Shaqiri.
ปั่นก็ติดเซฟผู้รักษาประตูฮะ
Now the keeper grabs it.
โอ้โหบอลไม่หนีตัวเท่าไหร่ครับยิงได้ดีเลยฮะ ผู้รักษาประตูเปิดบอลขึ้นมาก็เสร็จแดนกลางลิเวอร์พูลดักบอลเอาไว้ได้โดยอาโนฮะแล้ว ชาคิลี่จ่ายต่อมาเน่แล้วมา เน่ควบมา
No real conviction in the...
แล้วฮะจังหวะ นี้
Oh, he's through here.
แล้ว หักอีกหนึ่งจ่ายเข้ากลางให้เฟมิโนแปรเรียบร้อยฮะโอ้โหกองหลัง
Surely. Oh, a goal for Liverpool, who are now on level terms.
สกัดไม่ขาดครับ โอ้สกัดไม่โดนบอลเมื่อกี้ฮะ แล้วตัวประกบตามฟิมิโนไม่ทันครับมาจากด้านหลังนะสอดขึ้นมายิงเรียบร้อยเลยฮะ
Well, you tell youngsters in that position just to hit the target.
ลิเวอร์พูล 1 ปักกิ่งกัวอัน 1 ฮะเอาแล้ว
You can't score unless you do.
ต้นเกม เท่านั้นครับผ่านไป
And on this occasion, he does, and he scores.
10 กว่านาทีฮะ เสมอกันแล้ว 1-1 ฮะ
Well, let's take another look at that goal, shall we?
แม่ต้อง บอกเลยว่าปักกิ่งกัวอันในวันนี้ครับ
Even Steven, one apiece on this match.
จัดทีม มาสู้กับลิเวอร์พูล ได้อย่างไม่เกรงกลัวเลยฮะ แล้วเวียร่า
Now can they make something happen?
ผ่าบอลขึ้นมาก็โดนดักได้โดยคูลิบาลี่ฮะลิเวอร์พูลจะสวนกลับครับบอลมาถึงเฟอร์มิโนแล้วมาเน่ขอบอลแล้วยังไม่จ่ายฮะมันล้ำ
Very quick thinking there.
หน้าแล้วตรงนี้ตาบีเกต้าแล้วโดนแซะไปนิด
Oh, in with a chance!
นึงครับ
Absolutely spot on with that challenge.
โอ้โหเสียบอลฮะ แล้วสาดออกมายังไม่ไกลครับ
Vieira.
ปักกิ่งยังได้อยู่ครับเวียร่าตรงนี้แล้วจ่ายเข้ากลางครับ
Carvalho.
แล้วโดนสกัดตรงนี้ยังบุกต่อเนื่องครับบากัมบูฮะ บากัมบูตรง
Well, the defending needed to be a bit more switched on than that.
นี้ กระชากเข้ากรอบแล้วจ่ายเข้ากลางและซัด
Renato Augusto. Well, the goalkeeper doing what he's paid to do.
อาริโซ เซฟ ช่วยลิเวอร์พูลไว้ได้ครับโอ้โหพื้นที่เปิดโล่งเหลือเกินฮะจังหวะสวนกลับของปักกิ่งโกอันครับ
Well, he's given a corner, the referee.
เอาละอากาตุโซเปิดโด่งเข้าไป
And now the delivery.
แล้วโขกมาก็เข้าซองของอาริซอนเบเกอร์ฮะ โอ้โหต้องบอกว่าปักกิ่งนี่นักเตะซุปตาเยอะเหมือนกันฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะจากพวกลีกบราซิลนะครับทีมนี้ฮะ ทีมใหญ่ทีมชั้นนำจากลีกของประเทศจีนฮะ
Henderson.
จอร์แดนแฮนเดอร์สันจ่ายมาที่ นบีเกต้าแล้วขอบอลเลยครับชาคิลี่ตรงนี้
Naby Keita. Xherdan Shaqiri has it.
ชาคิลี่เลี้ยงจี้เข้าด้านในก็ แตะยาวไป
A really intense pressure applied.
เอาครับ ยังดักได้ครับที่น่าจะล้ำหน้าหรือเปล่าฮะผมไม่ ล้ำครับ
Might take the lead.
แล้วเกต้าได้ซัดก็ ติดแล้วตามซ้ำดาบ
Can they stop it going in?
2 เรียบร้อยครับเทีย
And in at the second time of asking, but the goalkeeper badly at fault.
โกอาคันทาร่า ฮะ โอ้โหไขว้ยิงลูก นี้ด้วยฮะ โอ้โหเอาแล้วลิเวอร์พูลนำ2-1ครับ จากจังหวะซ้ำครับของเทียโกอาคันทาร่าฮะ ยิงจังหวะแรกของนบีเกต้าไปติดเซฟ ผู้รักษาประตูฮะ
Well, roll the replay again and again and again.
ดูภาพช้าสักนิดนึงครับโอ้โหดูแต่งมา
You won't get sick of seeing this.
อย่างสวยฮะหักข้อนิดเดียว
What a lovely finish.
แล้วนี่ฮะไขว้ยิงโชว์เขาเลยฮะ อาคาทาร่าฮะ
A chance to revisit the goal.
โอ้โหยิงอย่างสวยครับลูกนี้ เหนือชั้นมากครับยังมีเวลาไขว้ยิงฮะ
Well, 2-1 it is here.
ผ่านไปเพียง 25 นาทีครับมี3ประตูในสนามนะครับตอนนี้ เอาแล้วจ่ายบอลเสียเลยครับแฮนเดอร์สันดักบอล ได้แล้วพาควบขึ้นมาแล้วเฟอร์มิโนขอบอลจังหวะนี้เราได้ชิปไปชนคาน
Well, he likes to run at them. He's in behind. A lovely attempt.
ครับโอ้โห
Well, the keeper is happy the bar was there.
ถ้าเข้านี่จะเป็นลูกที่สวยงามมากครับ ชิปไปชนคานฮะ กะน้ำหนักแรงไปนิดนึงฮะเอาแล้วครับ
Slipshod passing.
ยังเดินเกมต่อเนื่องครับชาคิลี่ดึง จังหวะรอเทน
And Liverpool might be able to cash in.
เติมขึ้น มาแล้ว
And he's in.
ลากกระชากเข้าในแล้วจ่าย
And crossed towards Roberto Firmino at the back post.
มาจังหวะนี้เฟอร์มิโน แหย่เท้าเรียบร้อยฮะ3-1 ครับ
What a lovely strike!
โอ้โหสกอร์ไหลแล้ว ครับ
Lethal piece of finishing.
ผ่านไปแค่ครึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นครับลิเวอร์พูลทิ้งห่างปักกิ่งโกอันเป็น 3-1 แล้วครับ
Drilled home with true conviction. Tremendous goal.
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box, just begging for someone to get on the end of it.
โอ้โหเครื่อง เริ่มติดแล้ว ดูว่าจังหวะ นี้ ต้องชม เทรนต์เลยฮะ
And then it just gets better and better from there.
โอ้โหวางน้ำหนักได้ พอดีเป๊ะเลย ฮะเฟอร์มิโนแหย่เท้าสะกิดเปลี่ยนทาง
Superb,
นิดเดียวครับ
softly passing the volley into the net.
เป็น จังหวะสวนกลับครับเริ่มตั้งแต่โจโกเมสสกัดมาให้ชาคิลี่และแทง
Lovely goal.
ต่อให้เทรนต์ครับ
No shortage of goals in this match.
กระชากเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็โยนให้เฟอร์มิโนแหย่เท้ายิงเข้าไปฮะ
3-1.
The tempo of this game now, and they're creating chances as well.
เอาเลยฮะ ปักกิ่งโก อันต้องเดินเกมใหม่ครับ
I'm not sure their opponents seem to have the answer, to be honest.
บุกอย่างต่อเนื่อง บากัมบูตรง นี้ครองบอลอยู่ครับแล้ว
They can't seem to get a foothold in this game.
จ่ายต่อ สั้นๆครับแต่ว่าโดนแซะโดยคูลิบาลี่ฮะเอาแล้วลิเวอร์พูลจะสวนกลับอีกแล้วครับ เฟอร์มิโน ไทยบอลมาที่เทียโกอัลคาทาร่าครับหลุดเดี่ยวขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ยิงครับจ่ายให้เกต้าซัดเรียบร้อยฮะ4-1ฮะโอ้โหใจกว้างมากๆฮะเทียโกอัลคาทาร่าครับ ไขว้ส่งให้เพื่อนยิงฮะ โอ้โหเนี่ยเป็นการดึงกองกลางมาที่คุ้มค่ามากๆเลยครับสำหรับเทียโก้ฮะ
Well, here's the replay. You've got to ask questions about the back line and the goalkeeper.
ดูว่ากระชากหลุดเดี่ยว มา แทงเข้ากลางครับ
They're simply not there.
แล้วบีเกต้าซัดไม่จับเลย ครับ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
โอ้โหนี่ประตู โล่งๆฮะ วางเท้าวัลเล่สวนเข้าไปเลยครับ โอ้โห4-1ครับผ่านไปแค่37 นาทีเท่านั้นเนี่ย
So back underway, and Liverpool really galloping to victory now.
โอ้โหเป็นเกมที่ยากครับสำหรับปักกิ่งกัวอันนะ โอ้โหลูกส่วนใหญ่นี่โดนเกมสวนกลับของ
Renato Augusto.
ลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลยฮะ
On the ball, Vieira.
เอาละครับเวียร่าพาบอลขึ้นมาครับโดนแซะจาก ด้านหลังได้ฟาวล์ไว้ฮะ
And foul it is then.
ครับเล่นเร็วเลยครับ
It looks promising.
บอลอยู่ที่คาบาโยฮะคาบาโยจ่ายออกไปครับ
Well, that's not textbook defending.
แล้วตรงนี้ลากเข้าในเวียร่ายังไงครับยังหาพื้นที่ไปก็โดนเทรนสกิดไปนิดนึงครับติดคูลิบารี่ฮะ
Vieira. Good tackle, take it away.
โอติดเกต้าขออภัยแล้วแทงต่อเลยจะสวนแล้วครับลิเวอร์พูลแล้วตักข้ามมาไม่ถึงมาเน่ฮะ
Be a bit annoyed to have lost the ball.
แล้วปักกิ่งกัวอันจะได้บุกต่อครับ โยกขึ้นมาออกทางกาบขวาครับแล้ว
Beautifully timed.
บอลลั่นไปแล้วครับ ลิเวอร์พูลได้ทุ่มฮะ ทำออกเองนะครับ เล่นกันสั้นๆครับ
So 2 minutes of stoppage time to be added on.
เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นะฮะ คูลิบารี่ตรงนี้ก็จ่ายเข้ากลางให้แฮนเดอร์สันครับ
Henderson. High pressing at its best.
โอ้โหเอาแล้วเสียบอลฮะ แฮนเดอร์สันแล้ว
Liverpool sloppy in possession.
เพชรหนักครับเพชรสูงมากครับนักเตะลิเวอร์ฮะนี่ไปไม่ได้ครับ และกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปฮะ
And the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of 45 minutes in this game.
ผ่านไป4 นาทีของครึ่งหลังครับเอาละฮะปักกิ่งกัวอันเดินเกมบุกทางกาบขวาครับเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วขอบอลตรงนี้จ่ายเข้ากลางก็
On the offensive. Like.
ติดโกเมสครับ
And unable to keep possession.
โอ้สกัดเอาไว้ได้ฮะ
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
ลิเวอร์พูลจะสวน กลับครับโรเบโตเฟอร์มิโนครับ โยกหลอกแล้วเทีย โกอาคาตาร่ามาเน่ขอบอลแต่
Do they have the guile to open up the defence?
จังหวะจะ ส่งครับ
Well, it fizzled out.
บอลมันถลำตัวไปแล้วฮะ
Well, a very big transfer story that we've been covering, and now I can tell you official news coming through.
เราจะสวนกลับมา ตรงนี้ก็ ยังชุลมุนกันอยู่ ฮะ มาอีกแล้วครับชุด
Gabriel Jesus has completed his move to Barcelona.
นี้แล้วก็เสียบอลฮะ บอลมาถึง
Well, he ticks a lot of boxes for me.
ฟิมิโน จ่ายต่อชา คีลี่ฮะ
Quality all round, energy,
เอาเลยครับ
technique. He's got the full package.
ลิเวอร์พูล แล้วสกัดแล้วเสียจังหวะเลยครับ
And a tidy tackle, and there to intervene.
โอ้ เอาฮะ ยังได้อยู่ครับทันหรือเปล่าไม่ทันแล้วครับ เสียบอลไปเอาจ่ายมาก็ยังติดเก ตาตรงนี้ยังเบียดแย่งกันอยู่ฮะ
Pressing really high, and a fine tackle.
ปักกิ่งยังได้อยู่ครับ เข้าสู่นาทีที่ 70 ยังไม่มีสกอร์เพิ่มฮะบอลอยู่ที่เฟอร์มิโนฮะ เอาเลยครับเพื่อนทำทางมาแล้วเฮนเดอร์สันตรงนี้วนโอ้โหแล้วโดนประกบ
Henderson.
2 คนเลยครับ
And he read it well.
โอ้โหครึ่งหลังนี่เล่นยากครับลิเวอร์พูล โดนเกมบีบเข้าที2คนเลยฮะ
Vieira.
โอ้โหเอาตัวรอดยากครับ
Alan Carvalho.
มาแล้วครับตรง นี้แล้ว
And options in the centre.
โยนเข้ามาก็ ติดคูลิบาลีสกัดออกมาได้ครับบอลไหลมาถึงเฟอร์มิโนฮะลงมาล้วงบอลจากแดนหลังเลยครับ
And they have possession again.
แทงต่อให้ชาคีรี่ฮะ
15 minutes remaining.
เล่นสั้นๆกับเฟอร์มิโนฮะมองทางกาบขวาแล้วส่งมาเทียโก้ตรงนี้
Geometric precision from Thiago.
ป้ายต่อมาเน่ มาเน่ตรงนี้โยกหักเข้าในแล้วได้ซัด
A glorious chance. And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
ติดเซฟผู้รักษาประตูฮะ โอ้โห จังหวะนี้ทำได้สวยแล้วครับนี่ฮะ แตะหนึ่งจังหวะก่อนปั่นครับ โอ้โหติดปลายมือผู้รักษาประตูบอลเกือบเสียบเสาไกลเลยครับ เอาละได้ลูกเตะมุมครับ เปิดเข้ามาโดยเทร
Played into the centre of the box.
นแล้วจะวอลเล่ โดนสกัดออกไปได้ครับ
A very effective clearance.
เกตาเก็บแถว2ได้ครับ ยังหาโอกาสยิงไม่ได้ฮะคูลิบารี่ตรงนี้ก็ต้องคืนหลังก่อนครับ
Koulibaly.
โอ้โห
Andrew Robertson.
โรเบร์ตสัน จ่ายเข้ากลางให้เทียโก้
Thiago.
เล่นสั้นๆกับเฮนเดอร์สันเอาละนบีเกตาเฟมิโนขอบอลแล้วจ่ายไปครับติดครับโดนสกัดออกมาได้ฮะ
Naby Keita.
บอลหลุดมาถึงกองหลังเลยครับ
Alexander-Arnold.
อาโนแทงขึ้นมาต่อครับเกตามาเฟมิโนแล้ว
Keita. Here's Firmino.
ไปตอก
Henderson has it.
ผิดครับโอ้โหจอยหลอนฮะ
Andrew Robertson.
โอ้โหผมจะแทง
Very comfortable when in possession.
เทียโก้นะเมื่อกี้แทงหลังเฉยโอ้โหแล้ว
Shaqiri. And that is the sort of tackle he had scripted in his mind.
ชากิลี่ก็ยาวโดนสไลด์ สกัดออกไปได้ครับ โอ้โหกำลังจะหมดเวลาการแข่งขันแล้วฮะเหลืออีกเพียงแค่5นาทีเท่านั้นครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บฮะ โอ้โหเจาะยากจริงครับครึ่งหลังฮะ เอา สกัดออกมาเอาแล้ว
Really fine initial touch.
ลิเวอร์พูลจะสวนกลับอีกรอบนึงฮะโรเบร์ตสันแทง
Roberto Firmino.
มาที่โรเบโตเฟอร์มิโนฮะ
Thiago.
เทียโก้แล้วแตะอ้อม ตัวยังหวะ
Really good attacking play.
นี้ยังสวยครับแล้ว จ่ายต่อให้เกตา
And it might be.
ได้ซัด
Well, he hit it with authority.
บอลไม่ตรงกรอบฮะ
Close.
ผู้จัดการทีมเซ็งเลยครับ ฟานไดก็วอร์มอยู่ข้างสนามฮะ ดูฮะโอ้โหโล่งๆเลยครับเกตายิงหลุดกรอบไปเยอะเลยฮะ โอ้โหมีการเปลี่ยนตัวครับ ของปักกิ่งกัวอันฮะ โยนขึ้นมาก็ เอาครับ
Piao.
ยังเบิกสกอร์เพิ่มไม่ได้ฮะ
Cedric Bakambu on the ball. I must say this looks promising.
แล้วยกขึ้นมาครับ จ่ายเข้ากลางบากัมบูฮะตรงนี้ครึ่งบอลเรา
Can he put it in?
ดีดต่อให้เพื่อนแล้วได้ซัดตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบ
No accuracy at all in terms of the shot unleashed.
เหมือน กันฮะ โอ้โหเสียดายเลย ครับ
Well, it's the care and attention, all that work to get in the position and then way, way wide.
ดูจังหวะ นี้ครับโอ้โหหลุดกรอบไปเยอะเลยฮะ กดด้วยขวาครับมุมมันไม่เหลือฮะ โกเมส และกรรมการก็เป่านกหวีดหมด
The referee's whistle,
เวลาการแข่งขัน เนี่ยลิเวอร์พูล
and it's Liverpool who move on to the final.
ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ได้ฮะ
Well, going into this semi-final, you'd expect teams to be nervous, not sure of the outcome.
ด้วยสกอร์ 4-1 ครับ มีแค่ข้อ ผิดพลาดช่วง
When we look at the outcome now, it's too easy for them.
ต้นเกมเท่านั้นครับ ที่คูลิบารีตามประกบ ไม่ทันนะหลังจากนั้นตัวของเขาก็
Confidence will be building after that result. Can they keep that confidence?
สามารถทำผลงานได้ดีครับ ในระดับที่เป็นที่น่าพึงพอใจของผู้ จัดการทีมนะฮะ
And the match is underway.
เอาละฮะอีกคู่หนึ่งก็เป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับสามารถเอาชนะยูเวนตุสไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับและในนัดชิงครับจะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลฮะจากอังกฤษเจอกับบาร์เซโลนาจากสเปนฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาเช็คอีเมลสักนิดนึงแล้วกันครับคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าจะได้รางวัล จากการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ pre-season มาด้วยครับได้มาอีก 3,690,000 ปอนด์ฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเรามารับชม sport news กันสักนิดนึงครับนี่ นาบิเกต้าทำประตูได้ในเกมนี้แล้วก็พาลิเวอร์พูลเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศกับบาร์เซโลนาครับในศึกฟุตบอล pre-season นะครับเอเชียนอีลิทคัพเนี่ยโอเคเรามาดูตลาด การโยกย้ายของนักเตะกันบ้างครับผมโอ้โหนี่ก็มีจากต่างลีกครับเยอะแยะเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบแวดวงกีฬาทั่วโลกเลยนะครับเรามาดูพวกนักเตะที่ดังๆตัวดังๆแล้วกันครับที่โยกย้ายไป ยังทีมอื่นนะครับ เอเวอร์ตันก็ซื้อมาอีกหนึ่งคนครับเป็นเบนลาม่านะครับจากเบรนฟอร์ดนะครับคาเวิร์ดเลวินก็ย้ายไปโรม่านะครับจากเอเวอร์ตันนะฮะแล้วก็คุยาเต้ไปเซลตาบิโก้ครับลีกในสเปนนะฮะของคริสตัลพาเลซนะครับ คูลิบารี่ฮะย้ายซบลิเวอร์พูลครับด้วยค่าตัว 67.4 ล้านปอนด์พ่วงด้วยโจเอลมาติปในดีลนี้ด้วยครับแล้วก็วาร์ดี้ครับไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เคนนี่ครับไปโอลิมปิกลียงนะฮะ แล้วก็ปาเย่ไปฮอฟเฟนแฮมนะฮะ ยูซุฟโพเซนครับย้ายซบ คริสตัลพาเลซฮะ ด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ดีลใหญ่ครับกาเบรียลเชซุสของแมนซิตี้ครับย้ายซบบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว 70.4 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็เซอร์ด้าครับย้ายซบแอสตันวิลล่านะฮะ แล้วก็ดังของไบรตันนะย้ายซบกัตปักนะครับลีกในเยอรมันลากาเซตครับไปปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะด้วยค่าตัว 35.4 ล้านปอนด์เลยนะครับเอานะแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะก็ยังประมาณนี้อยู่ครับ ก็ทัวร์นาเมนต์ลีกหลักๆยังไม่ได้เปิดนะครับยังตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของ pre-season นะครับ เอาแล้วเดี๋ยวเรามาดูข่าวภายในสโมสรกันบ้างครับ คูลิบารีก็ให้สัมภาษณ์นะตัวผมเองนี่ก็รู้สึกดีใจนะที่เพื่อนๆร่วมทีมแล้วก็แฟนบอลให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และในการสตาร์ทเกมแรกของผมก็มีข้อผิดพลาดในช่วงต้นเกมแต่ผมจะพัฒนาตัวเองเพื่อทีมและแฟนบอลทั่วโลกนะครับผมจะมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อเป้าหมายสูงสุดของสโมสรแห่งนี้ลิเวอร์พูล ข่าวต่อมามีการกล่าวถึงวาจิลฟานไดนะครับผม ก็เป็นสำนักข่าวนะครับที่เขียนเสี้ยมกันขึ้นมานะครับผม โดยมี gossip บอกว่าเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยครับได้กองหลังตัวใหม่มาแล้วก็จะเป็นข่าวร้ายสำหรับเฟอร์จิลฟานไดที่ผู้จัดการเนี่ยจะ น่าจะขายเขาออกในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับการมาใหม่ของคูลิบารี่นะดูเหมือนว่าตำแหน่งของเขาตอนนี้จะมีปัญหาแล้วนะสำหรับฟานไดนะครับแหมซึ่งมันไม่ใช่ข่าวที่จริงอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็มันเป็นธรรมชาติของแวดวงกีฬานะครับที่มันจะมีนักข่าวเขียนเสี้ยมเพื่อขายข่าวอย่างนี้นะ ส่วนสำหรับข่าวอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเพียงข่าวลือและก็ข่าวการซื้อขายเท่านั้นครับโอเคเดี๋ยวสำหรับ part นี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่ในนัดชิงชนะเลิศบอล pre-season ถึกศึกเอเชียนอีลิทคัพนะครับที่ต้องพบกับ FC บาร์เซโลนาครับเจ้าบุญทุ่มแห่งลีกสเปนนะครับ ส่วนในเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยคงต้องรอดู ตลาดซื้อขายกันอีกสักระยะหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างพอใจกับ นักเตะภายในทีมของผมแล้วนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันในตอนต่อไปครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ